สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับการเรียนของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ก็คือในส่วนของ part ที่สองนะคะ บทที่แปด 第八课买衣服ซื้อเสื้อผ้านะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราจะข้ามไปเลยนะคะ ในส่วนของอาคำศัพท์นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ โชอีโชนะคะ หรือบทสนทนาของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งบทสนทนาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็จะมีนะคะทั้งหมด หนึ่งหน้านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ อ่ะ บทสนทนานะคะ ก็จะมีผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ผู้หญิงเริ่มต้นพูดว่า เจ้อเจี้ยนเชินชานเพี้ยวเลี่ยงมานะคะ เจ้อเจี้ยนเชินชานเพี้ยวเลี่ยงมานะคะ คำว่า เจ้อ ในภาษาจีนแปลว่านี่หรือนี้นะคะ เจี้ยนเป็นคำลักษณะนามนะคะ ลูกแปลว่า ชิ้นหรือตัว เชินชานแปลว่าเสื้อเชิ้ตนะคะ เพี้ยวเลี่ยงในภาษาจีนแปลว่าสวย มาแปลว่าไหมนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้อเจี้ยนเชินชานเพี้ยวเลี่ยงมานะคะ ก็จะแปลว่าเสื้อเชิ้ตเนี่ยสวยไหมนะคะ ต่อไปนะคะ ผู้ชายเขาเลยบอกว่า我穿太胖了有小号的吗我穿太胖了有小号的吗นะคะ วอหรือวอในภาษาจีนนะคะ จะแปลว่า ฉันนะคะ ฉัน ชวนแปลว่าสวมหรือใส่นะคะ ไท่แปลว่ามากหรือมากๆ พ่างแปลว่าอ้วน ไท่พ่างก็คืออ้วนมากนะคะ เหลอะแปลว่าแล้ว โย แปลว่ามี เสี่ยว แปลว่าเล็ก ห้าว แปลว่าเบอร์ เตอนะคะ ในบทนี้นะคะ เป็นคำเสริมนะคะ ในประโยคนี้เป็นคำเสริมนะคะ เพื่อย้ำว่ามันโยเสี่ยวห้าวเตอนะคะ มาแปลว่าไหม เพราะฉะนั้น我穿太胖了有小号的吗นะคะ ก็จะแปลว่าฉันสวมแล้วอ่ะ มันรู้สึกว่ามันอ้วนมากนะคะ มีไซส์หรือเบอร์ที่มันเล็กกว่านี้ไหมนะคะ ต่อไปผู้หญิงเลยบอกว่า有你试试这件吧有你试试这件吧นะคะ 有แปลว่ามีนะคะ 你แปลว่าคุณ 试试แปลว่าลองนะคะ เจ้อเจี้ยนก็คือตัวนี้ ปะแปลว่าเถอะอ่า โย你试试这件吧มีนะคะ คุณลองตัวนี้ดูเถอะนะคะ ต่อไปเขาบอกอีกว่า这件很合身穿起来也很舒服นะคะ这件很合身穿起来也很舒服นะคะ这件แปลว่าตัวนี้นะคะเหินแปลว่ามากเหอเชินก็คือเหมาะหรือพอดีนะคะชวนแปลว่าสวมฉีหลายแปลว่าออกมาเย่แปลว่าก็เหินชูฟุแปลว่าสบายมากนะคะเจ้อเจี้ยนเหินเหอเชินชวนฉีหลายเย่เหินชูฟุก็คือตัวเนี้ยใส่แล้วโอเคมากเลยหรือใส่แล้วพอดีเลยนะคะแล้วก็บอกอีกว่าชวนฉีหลายเย่เหินชูฟุก็คือพอสวมออกมาแล้วมันก็แบบสบายมากนะคะต่อไปผู้หญิงเลยบอกว่า你穿起来挺好看的你穿起来挺好看的นะคะนี่แปลว่าคุณชวนแปลว่าสวมฉีหลายแปลว่าออกมานะคะทิ้งแปลว่ามาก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 นะคะหาวข้านแปลว่าดูดีนะคะเตอย้ำประโยคว่าประโยคที่พูดมาดูดีจริงๆนะหรือประโยคที่พูดมามีความหนักแน่นจริงๆนะ你穿起来挺好看นะคะก็คือคุณสวมออกมาแล้วดูดีดูดีนะคะดูดีมากๆนะคะต่อไปผู้ชายเลยบอกว่า用信用卡可以吗用信用卡可以吗用แปลว่าใช้นะคะ信用卡ก็คือบัตรเครดิตนะคะ可以แปลว่าได้มาแปลว่าไหม用信用卡可以吗อ่ะใช้บัตรเครดิตได้ไหมนะคะผู้หญิงเลยตอบว่า可以นะคะ可以ที่แปลว่าได้นั่นเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบทสนทนานะเราซื้อขออนุญาตซูมแล้วก็ทบทวนให้เราอีกหนึ่งรอบนะคะช่วยอีโซฝึกสนทนาหรือฝึกพูดนะคะอ่ะเขาบอกว่าเจอเจียนเชิญชานเพียวเลี่ยงมานะคะอ่ะเสื้อเชิ้ตตัวนี้สวยไหมนะคะเขาก็เลยบอกว่า我穿太胖了有小号的吗我穿太胖了有小号的吗ฉันสวมแล้วแล้วฉันรู้สึกว่าฉันอ้วนนะคะมีไซส์หรือเบอร์เล็กกว่านี้ไหมนะคะ有你试试这件吧有你试试这件吧มีนะคะดังนั้นคุณลองตัวนี้เถอะ อ่ะ ต่อไปเขาบอกว่า这件很合身，穿起来也很舒服。这件很合身，穿起来也很舒服นะคะ ก็คือเสื้อตัวนี้แบบใส่แล้วแบบพอดีตัวมากเลยนะคะ ใส่ออกมาแล้วรู้สึกแบบสบายมากนะคะ你穿起来挺好看的。你穿起来挺好看的นะคะ คุณสวมออกมาแล้วแบบรู้สึกว่าดูดีจริงๆเลยอะค่ะนะคะ ต่อไปผู้ชายเลยบอกว่า用信用卡可以吗用信用卡可以吗อ่าใช้บัตรเครดิตได้ไหมครับ หรือจ่ายเป็นบัตรเครดิตได้ไหมนะคะ ผู้หญิงเลยบอกว่า可以可以ที่แปลว่าได้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบทสนทนาของเรานะคะ ถ้าเด็กๆมีข้อสงสัยสามารถเปิดดูคลิปย้อนหลังได้นะ ต่อไปนะคะ งานที่ให้ทำวันนี้นะคะ มีทั้งหมดสี่ สี่ข้อนะคะ ก็คือจะให้เด็กๆอะค่ะ ดูภาพแล้วก็ตอบคำถามนะคะ โดยอิงมาจากรูปภาพที่อยู่ฝั่งขวามือของเรานั่นเองค่ะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเด็กๆนะคะ มีข้อสงสัยเกี่ยวกับคำถามหรือบทสนทนานะคะ เด็กๆสามารถสอบถามเราซื้อได้เลยนะ สำหรับการเรียนของเราในวันนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าในส่วนที่สาม ก็คือในส่วนของเคอร์เวิร์นหรือบทเรียนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เราซื้อก็ต้องขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ